เอาเลย
อาหารสัตว์ได้จากพืชผลผลไม้
ไม่ได้ เอาไหม ตั้งใจมองกล้องด้วย
อาหารสัตว์ได้จากพืชผลผลไม้
พืชผักผลไม้ค่ะ
ผักผลไม้ค่ะ
เอาไหม
อาหาร
ไอ้ดำไป อาหารสัตว์ได้ เดี๋ยวพ่อพูดจบก่อน อาหารสัตว์ได้จากพืชผักผลไม้ค่ะ
อาหารสัตว์ได้จากพืชผลผลไม้ค่ะ
พูดจบก่อนนะ อาหารสัตว์ได้จากพืชผักผลไม้ค่ะ
อาหารสัตว์ได้จากพืชผลผลไม้ค่ะ ค่ะ
อาหารสัตว์ผู้จะให้พ่อพูดจบก่อนครับ อาหารสัตว์ได้จากพืชผักผลไม้ค่ะ อาหารสัตว์ได้จากพืชผักผลไม้ค่ะ
อาหารสัตว์ได้จากพืชผักผลไม้ค่ะ
ปุ๋ยต้นไม้ได้จากมูลสัตว์
ปุ๋ยต้นไม้ได้จากมูลสัตว์
Okay.
นิ่งๆ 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 อยู่นิ่งๆ หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ มองกล้อง
หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ